กดออกโค้งที่มันได้อารมณ์มากวู้ เจ๋ง วู้ ขับ Porsche ในสนามช้างวู้ แล้วเราจะไม่ลงไปทำสนามเขาพังเหรอย่างไก่แล้วครับย่างไก่แล้วครับโอ้ย
เวลาเราออกทริปอ่ะเวลารถเสียมันสนุกทุกครั้งอ่ะถ้าไม่ใช่รถเรา
วันนี้เรามารวมตัวกันอีกแล้วครับชาว Porsche Renn Drive อยู่กับพี่เต้นครับเต้นอูดูโอครับวันนี้เรามันมีภารกิจอะไรของชาว
สวัสดีครับ
Porsche พี่เหมือนต้องรวมตัวกันขนาดนี้
ของเราเนี่ยวันนี้เราจะไปที่สนามช้าง International Circuit เพื่อจะไปดู Porsche Carrera Cup Asia
มันเป็นงานอะไรครับ
งานแข่งรถ Porsche Cup เหมือน One Make Race อะที่มีแต่
อ่า
Porsche จี ที สาม
เอา Porsche ไปแข่งกันในนั้น
ตะลุยกันอยู่ในนั้น
แล้วเราไปทำอะไรครับ
เราก็จะไปดูไปได้ขับเล่นในสนามเดี๋ยวเขาจะมี instructor นั่งไปกับเราทดสอบความแรงของรถอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย คือผมจะได้เอารถผมเข้าไปขับในสนามด้วย
ใช่ครับคุณจะได้เอาไปด้วย
เฮ้ย
ถ้าถึง
เฮ้ยถึงดิวะ
ถ้าถึง
ผมไปโมเทอร์โบมาแล้ว
ฮะ
ปรับ boost เป็นหนึ่ง
ได้
ไอ้นั่นแหละ
จุดสอง
ไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ
ทำ ทำเทอร์โบถึงเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืน <laughs> ส่งรูปมาบอกอันนี้ยังไม่จบอีกเหรอ
เราไม่ซ่อมเราไม่ซ่อมแล้วเราไม่ซ่อมเราไม่ซ่อมทริปนี้ไม่มีการซ่อมรถ
อ่าเราไม่ซ่อมเราไม่ซ่อมเราไม่ซ่อมทริปนี้ ทริปนี้ วันนี้รถใหม่ๆเยอะแล้วก็รถสวยๆแล้วก็เป็นรถสนามเยอะอันนี้จะเปลี่ยน feel จากคลาสสิก
ครับ อ่ารถรถรถสนามคือยังไงครับพี่สไตล์ไหน
ก็คือเป็นตระกูล จี ที
อ่าอย่างนี้
อ่าอย่างนี้
จี ที โฟร์ อาร์ เอส
จี ที โฟร์ อาร์ เอส จี ทีสาม
อ่า
อาร์ เอส
อ่า
สไปเดอร์สไปเดอร์นี่ก็รถสนามหมดอ่ะเนี่ย
ของเรา touring touring สาย touring สาย touring
touring touring touring เอารถเก่าไปอีกแล้วเข้ารถใหม่มาก็เสือกรถเก่า
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องอ้าวเดี๋ยวดูกันแล้วครับว่าทริปนี้นะครับรถพี่เต้นจะพังหรือเปล่า
เอาอีกแล้วอีกแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
คือวันนี้เป็นวันที่เรามา test รถกันก่อนหมายถึงซ้อมดูรถเราว่ามันจะลงสนามได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไปเติมน้ำมัน
ใช่ใช่ เอออ่า
Super Power มาแล้วผมมั่นใจ
แรงเลยดิ
แรงนี่เดี๋ยว test ดูแล้วเราจะไปเที่ยวกันก่อนมีรีสอร์ทเปิดใหม่พี่เขาบอกว่าเป็นสไตล์เหมือนเราไปเที่ยวแอฟริกา
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
คุณเคยไปนอนเต็นท์แอฟริกาไหมคุณอู๋
ยังเลยเขาบอกมีทั้งโรงแรมมีทั้งแคมปิ้งอยู่ด้วยกันมีให้เลือก
เออ เป็นสไตล์แคมป์แบบเหมือนเราไปนอนแบบ
เหรอ glamping เหรอ
Governor Camp ที่แอฟริกาหรูหราหมาเห่า
มีแอร์ป่ะ ดูแล้ว
ที่สำคัญ
อย่าเห่าทั้งคืนก็พอ
ให้พวกเราพักฟรี
โอ้โหเจ้าของแม่งต้องใจดีแล้ว
เออ
เจ้าของ
หน้าตาดี
เจ้าของมัน
ไม่ต้องใจป้ำ
มาก
ใจดี
หน้าตาดีอ่ะมึงกูว่า
เออมาลาสก้ามาลาสก้า
ๆเออ มาลาสก้าครับเขาให้เราพักฟรีทั้งกลุ่ม
พักฟรีขอบคุณมากครับ
นะครับตังค์ไม่คิดเลี้ยง
ขอบคุณครับ
เออ
อาหารเย็นเต็มที่
เขาบอกว่าตอนนี้แคมป์หรูที่สุดที่เขาใหญ่เนี่ยต้องที่นี่
จริงป่ะเฮ้ยตื่นเต้นกันว่ะ
ใช่เพราะเขาให้เราพักฟรีไงเขาก็เดินดีที่สุดอยู่แล้วแหละ
เออ ดีดีว่ะ
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกันแล้วไปดูกันครับว่าเป็นยังไงไป
ให้เขาทำ ไปไปลุยลุยลุย let's go
หลังจากที่เติมน้ำมัน Super Power Gas Oil เก้าสิบห้า น้ำมันเกรดพรีเมียมจาก พี ที Station ไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า feeling การขับเนี่ยของ Porsche คันนี้มันแตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าอัตราเร่งเนี่ยมันดีขึ้นนี่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเร่งให้ดูนะฮะ เนี่ย เนี่ยดูนะฮะ ดูดิฮะ โอ้โห มันขับแรงขับสนุกมากครับ เหยียบปุ๊บมาปั๊บ โอ้โห ทันใจมากๆ เวลาที่เราต้องการจะแซง มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ ในการขับขี่เดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ อี พี นี้เอาใจคนรัก Porsche ครับ ผมเชื่อว่า Porsche เนี่ยเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ พอถึงอายุหนึ่งเนี่ย เราก็ทำตามความฝันของเราด้วยการไปซื้อ Porsche Turbo ซึ่งผมก็ตัดสินใจถูกนะ ผมมอง Porsche เป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Porsche ทุกคันที่ผมซื้อมาเนี่ย มันไม่เคยขาดทุนนะ หมายถึงซื้อมา สี่ ล้านขายไป เก้า ล้าน ซื้อมา ห้า ล้านขายไป หก ล้านอะไรเงี้ย ถึงไม่ได้กำไรเยอะบางคัน เพราะว่าต้องซ่อมบำรุง แต่ว่าเราได้กำไรในเรื่องของการใช้รถ อย่างวันนี้นอกจากจะมีความสุขกับการขับแล้วเนี่ย เรายังได้เจอเพื่อนดีๆ ได้ไปในเส้นทางที่เราชอบนะครับ ผมว่าอันนี้มันคุ้มค่าแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวกันนะ ไปเส้นทางถนนแถวสระบุรีเขาใหญ่นี่แหละ เส้นทางสวยๆ ตามไปดูกันว่าที่ไหนครับ ทีมเราก็มาที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนที่สวยมากๆ เหมาะกับการขับรถชมวิว เอารถมาถ่ายรูปมากๆเลย เส้นทางที่จากบริเวณแก่งคอยแล้วเลี้ยวมาที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเนี่ยเป็นถนนที่แบบมีเวลาว่างหนึ่งวันก็ขับรถมาเที่ยวได้อะเพราะมันสวยนะดูอ่างเก็บน้ำก็จะเป็นแบบวิวอย่างเงี้ยโล่งๆเป็นถนนโล่งๆนะครับ ถึงแล้วที่พักของเรานะครับ นี่ มาลาสกา เขาใหญ่ ที่เนี่ยจะเป็นที่พักสไตล์ glamping เต็นท์นะครับ ก็คือเป็นเต็นท์แบบหรูหรามากๆ ถ้าใครได้ติดตาม อี พี ที่ผมไปแอฟริกากับลิชาเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยเขาจำลองเต็นท์แบบแอฟริกาแบบหรูหรามาเลย เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะว่าห้องพักที่นี่จะสบายแค่ไหน ด้านนอกนะครับ มีสระว่ายน้ำมีระเบียงนะครับ ห้องนี้เป็นแบบสองห้องนอนนะ ผนังเป็นเหมือนเต็นท์นะฮะ แต่ อยู่สบายมาก เตียงนี่นุ่มนวล ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์แคมป์นะครับ แคมป์แบบโคตรหรูหรา ทุกอย่างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบเต็นท์เลยเนี่ยเป็นเต็นท์เลยนะครับ แต่ว่าความสะดวกสบายเหมือนโรงแรมห้าดาว นี่แล้วมีห้องตรงกลางครับ โถงนั่งเล่นนะฮะ โอ้โห โคตรเจ๋ง นี่คือเจ๋งมาก นี่คือสุดยอดเลย เจ๋ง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  อันนี้เป็น บานเปิดอ่าเชิญเชิญเชิญบ้านผม
อ่าขอบคุณครับ
เฮ้ย นี่รีสอร์ทของคุณคนนี้เป็นเจ้าของนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับทำไมถึงมันเป็นรีสอร์ทสไตล์นี้ครับ
ครั้งแรกครับ ก็เราเห็นว่าหลังๆในช่วงแบบ camping camper อะไรมันกำลังมาใช่ไหมครับผมตอนนี้เทรนด์กำลังมา
ผมรู้สึกผมประทับใจนะเพราะว่าผมเพิ่งไปแอฟริกามา
อ่า
แล้วเต็นท์ที่ผมไปอยู่อ่ะมันเป็นลักษณะนี้เลยพี่
ประมาณนี้ไหม อ่า
ความหรูหราต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์
เขาเลียนแบบเราเขาเลียนแบบเรา
เขาเลียนแบบเรา
เราก็มาก่อน
เราเพิ่งทำได้ประมาณหกเดือนนะเขาทำมายี่สิบกว่าปีอะแต่ว่าบรรยากาศผมว่าโอเคพี่เพราะว่ามันมันดูแล้วแบบมันเห็นภูเขาภูเขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันได้ได้
ถูกต้อง ประมาณนั้น อืม
feel อยู่ได้ feel อยู่
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
มีสระว่ายน้ำมันมีกี่
อ่า
type อะไร
ประมาณห้า type
ห้า type
อย่าถาม อย่าถามต่อ
<laughs> มีแบบนี้แหละหนึ่งอันแน่ๆ
หนึ่งอันแน่ๆอ่าแล้วก็มีเป็นเต็นท์นะ
อ่า มีเป็นเต็นท์อ่าผมเห็นมีอันนึงเป็นรถบ้านด้วยนะเป็นรถ
ใช่แล้วก็มี อ่าใช่ใช่มีวิลล่าพูลวิลล่ารถเป็นแบบสามห้องนอนรถบ้านก็มีใช่ใช่
ที่เป็น เป็นเป็นรถบ้านอ่า สามห้องนอนนั้นเป็นบ้านเลย
เป็นบ้านเลยเป็นบ้านเลยครับ
อ่าก็มีให้เลือกหลาย type นะครับใครสนใจอยากจะพักแบบไหนก็ลองไปหาข้อมูลดูมารัสกาครับของคุณชายป๊อปพี่ชายผมเองนะครับผมช่วยมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ
อ่า ใช่ ครับผมยินดีครับผมยินดีครับ
โอ้อากาศดีมากพี่ป๊อปตอนเช้าอ่ะ
เป็นไงคุณลิ เมื่อคืนหลับสบายไหมหลับสบายไหม
สบายพี่คือมันเป็นการนอนเต็นท์แบบที่มันแบบ
อ่า
cozy มากมันเหมือนนอนโรงแรมห้าดาวเลย
เออแต่เราก็ไม่รู้นะตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยอากาศอากาศดีจริงๆ
เออ
ก็เพิ่งรู้จากเมื่อวานนี้ข้อมูลเขาบอกว่าอ๋อตรงนี้มันเขามันล้อมรอบ
อ่า
หน้าฝนฝนมันก็จะแบบจะตกน้อยกว่าที่อื่น
อ่า
แต่หน้าหนาวก็อากาศก็จะเย็นเย็นกว่าที่อื่น
หมายถึงตรงนี้มีเขาใหญ่อยู่ด้านหลังอุทยานใช่ไหม
ใช่แล้วนี่เขาเรียกว่าเขาช้างหมอบเราไปศึกษาข้อมูลมาแล้วอันนี้ไม่ได้มั่ว <laughs> ถูกต้อง
โอ้ข้างหน้านี่สวยนี่พี่พี่หายไปทั้งคืนนี่ไปนั่งหาข้อมูล
นั่งหาข้อมูลทั้งคืนเลย
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบที่พักที่มันมีสไตล์แหละคืออยากให้คนที่มีครอบครัวนะไม่ว่าจะมีลูกมีเล็กๆเล็กๆเนี่ยที่เนี่ยเขาออกแบบ
ใช่ใช่ใช่
facility ที่เหมาะกับเด็กๆมากมีปั่นจักรยานมีสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ pet friendly นะครับมีบาง unit ที่เป็น
อ่า pet friendly ด้วยนะครับได้ได้ได้ขอบคุณพี่ป๊อปครับเดี๋ยวผม
pet friendly ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไปไปบุรีรัมย์กับเราอ่ะ
ไม่ได้ไปวันนี้ไม่ได้ไป
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะหนีไปบุรีรัมย์แล้วครับเพราะว่าภารกิจของผมคือเอา porsche คันนี้ไปขับในสนามช้าง ตอนนี้เราใกล้จะถึงบุรีรัมย์แล้วครับ ใกล้จะถึงสนามช้างอารีนาแล้ว แล้วเราก็จะได้ไปดูการแข่งขัน Carrera Cup และตัวผมเองก็จะมีโอกาสในการเอารถของตัวเองคันนี้ไปขับในสนามด้วย โอ้โห อันนี้เป็นความฝันเลยนะ เพราะรถคันนี้รักมาก ทำมาโอ้โหจนแบบสภาพสมบูรณ์มากๆแล้วนะครับ เหลืออีกอย่างเดียวนะครับ ที่ก่อนที่จะเข้าสนามที่เราต้องทำก็คือว่าต้องไปเติมสิ่งดีๆให้กับรถเราก่อนฮะ เดี๋ยวขอแวะไปเติมน้ำมัน Super Power Premium Gas Oil จาก พี ที ที Station โอเค เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
เติมคุณเติมอะไร
ผมเติม Super Power Gas Oil เก้าสิบห้า
อ่า ลื่นลื่น
ลื่นแน่นอนเพราะว่าลงสนามเนี่ยเราต้องการพละกำลัง
ใช่ใช่เวลา
รถเราต้องการอัตราเร่ง
ออกจากโค้งออกจากโค้งแล้วกดแล้วมันต้องมา
ปูดมันต้องมามันต้องไปไล่บี้คันข้างหน้าให้ได้
มันต้องมา <laughs> อย่ามาบี้กูนะ
รถคุณพร้อมหรือเปล่า รถคุณน่ะพร้อมหรือเป
<laughs> ผม
ล่า
ไม่รู้ผมเติมไปแล้วอ่ะ <laughs> ผมผมว่าผมพอไปได้เพราะสนามนี้มันเร็ว
เออ เดี๋ยวไปดูกัน คือเป็นสนามที่ดีที่สุดในประเทศไทยไหม
ในแง่ของความใหม่ความเร็วในดีที่สุด
อ่า
อืมแต่ว่า
ความปลอดภัยด้วยไหม
ความปลอดภัยก็ด้วยเพราะว่า run off ใหญ่
คือ character ของสนามนี้คุณต้องแบบพุ่งด้วยความเร็วสูง เลี้ยวด้วยความเร็วสูงอย่างเงี้ยพี่
ใช่ โค้งก็เป็นโค้งความเร็วสูงแล้วเนี่ยรถเก่าๆอ่ะอย่างสมมติถ้าเป็นรถผมนะก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าถ้ารถใหม่หน่อยอย่างคุณนี่ก็จะน่าจะสนุกเลยล่ะ
อ่า อ่า ครับ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมไปลองดูรถผมก็ไม่ได้ใหม่มากพี่ก็สิบห้าสิบหกปีแล้ว
เออ สำหรับ Porsche นี่ถือว่าไม่เก่า
เออ ไม่เก่าสำหรับประเทศนี้คือยังใหม่อยู่
<laughs> อ่ะ อ่ะยังใหม่อยู่
อ่าอมตะนิรันดร์การ
อ่ายิ่งได้เติมน้ำมันดีๆเข้าไปนี่น่าแล้วเทอร์โบด้วยน่าจะฉิว
เอ อ โอ้โห รับรองว่าจังหวะออกโค้งออกโค้งมันน่าจะปูดปาดปูดปาด
อ่าอ่า อ่ะ
คุณอู๋คุณพร้อมจะลงสนามหรือยังครับคุณอู๋
คุณหนูครับคุณหนูพร้อมป่ะ
พร้อมสู้ลุย
พร้อมสู้
อ่า
เราเพิ่มความแรงแล้ว พร้อมลุย
โอเคไปพร้อมครับลุยครับเอารถ Porsche ของเราไปขับในสนามช้างกันมานี่คือหนึ่งในความฝันของผมนะครับที่อยากทำมานานแล้วไปจ้ะ มีเสียงมีเสียงมีเสียงแห่งการแข่งขันแล้วครับ มีเสียงแห่งการซ้อมคิดว่าน่าจะเป็น
น่าจะซ้อม
ที่แข่งคาเรล่าครับ ว้าว ฟังเสียงฟังเสียง โหยหวนโหยหวนมากโอ้อ้าว ถึงแล้ว น้ำมันพร้อมรถพร้อม
อันนี้เป็นใบจอดรถนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นไฟ แล้วก็เดี๋ยวจอดจอดรถขวามือนะครับลงทะเบียนพิสิทธิ์นะครับ
โอเค มาตอนนี้เราได้ บัตรมาแล้วครับเป็น staff นะครับแล้วก็เราไปจอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปลงทะเบียน ที่พิทสิบนะครับเพื่อเตรียมตัว โอ้ลงทะเบียนเรียบร้อยครับได้หมวกมาหนึ่งใบแล้วก็ได้บัตร driver มาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขับลงในสนามช้าง นี่คือเขาแข่งขันกันอยู่นะ เป็นรถที่ Porsche เขาทำขึ้นมาเป็นรถแข่งก็จะคล้ายๆกับ One Make Race นักแข่งจากทั่วโลกนะที่เขาแข่ง Carrera Cup เขาก็จะมาในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่แข่งขันที่สนามช้างซึ่งทาง Porsche Thailand เนี่ยเขาก็จะมี Porsche Experience ก็คือให้เราได้มานั่งรถใหม่ๆของเขาด้วยใช่ไหมพี่เต้น
โอ้ยเสียงเสียงเสียง
เสียงมันได้อารมณ์มากอะเล้าใจอะ
เสียงเล้าใจมาเสียงเล้าใจมา
เล้าอะ
เนี่ยเสียง จี ดีสาม
คือนี้คือรถจี
ครับคา
ดี สาม
ใช่ จี ดี สาม ครับคา
จี ดี สาม ครับคา
ใช่ เป็นรถ One Make Race
คือสร้างจากโรงงาน Porsche
ใช่
ใครอยากซื้อก็ซื้อได้เพื่อมาแข่ง
คือมาแข่งรายการนี้ Carrera Cup Asia
อ่า ราคามันเท่าไหร่พี่
ไม่ไม่รู้แข่งปีนึงอ่ะ มันไม่ได้แข่งเฉพาะประเทศไทยอ่ะ
อ่า
มันมีหลายสนามทั่วเอเชีย
รวมขนส่งรวมอะไรด้วย
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะปีละประมาณสี่สิบล้าน
สี่สิบล้านบาทต่อการแข่งขัน
ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวลองดูหนึ่งปี
หนึ่งปี ลาก่อน
ได้ได้รถด้วย
ลาก่อน
คงไม่มีบุญหรอก
มาดูอย่างเดียวพอมาดูอย่างเดียวพอ
ดูอย่างเดียวพอ
สำหรับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตชั้นนำของเอเชียอย่าง Porsche Carrera Cup Asia ซีรีส์การแข่งรถแบบ One Make Race ภายในสนามช้าง International Circuit สนามแข่งรถมาตรฐานระดับสากล ซึ่งมีระยะทางรวมเกือบ ห้า กิโลเมตร มีทางเลี้ยวกว่า สิบสอง โค้ง ช่วงทางตรงยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร เห็นการขับขี่ของนักแข่งแต่ละคนแล้ว มันดุเดือดมากๆเลยทีเดียวครับ
Carrera Cup นี่คือรถแบบทุกคันเหมือนกันหมดเลยอะ
เหมือนกันหมดต่างแค่ทีม service กับการเซ็ต อันนี้ให้ต่างกันได้
คือเขาบอกว่าที่ต่างกันได้คือต่างการ set camber
อืมใช่ใช่ต้องใช้รถเนี่ย
คือเซตองศา อ่าแล้วก็เซตยาง
ซึ่งอันนี้มันจะอยู่ที่ feedback ของนักขับแต่ละคนว่าอยากขับแบบไหน
ก็คือลมลมยางไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ลมยาง
ว่า
camber
อ่า
toe
โทแต่ระบบช่วงล่างกับเบรกเบิกทุกอย่างเคลื่อนแตกต่างกัน
เหมือนกันหมด ห้ามห้ามแตกต่าง
แล้วเราจะไม่ลงไปทำสนามเขาพังเหรอ
ไม่รู้ดิรถเราก็แรงกันนะเพราะเราเติมน้ำมันปตทมา
เหรอ อ๋อแน่นอนดิแต่ว่า
มันอาจจะแบบพันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบ
เออรถรถเก่าอย่างพี่มันมีอะไรหยดลงไปป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ รถผมไม่มีแน่
ไม่มึงมึงก็อย่าพูดไปดิ กูก็กลัวเขาจะไม่ให้กูลงอยู่เหมือนกัน
เอ้ยแต่รถเราแรงอยู่แล้ว เราเติมน้ำมันปตทมาเขาอันนี้เขาต้องแล้วแต่สติกเกอร์นะ สติกเกอร์ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ใครติดสติกเกอร์เยอะก็หนักกว่าไง
ก่อนจะนำรถ Porsche คู่ใจลงสนามทดสอบสมรรถนะ ทางคุณภูริและชาวแก๊งทุกคนนะครับก็ต้องผ่านการ brief กฎข้อบังคับ และรูปแบบเส้นทางจากทีมงานช้าง International Circuit บุรีรัมย์รวมไปถึงการได้รับคำแนะนำและเพิ่มทักษะการขับขี่ โดยนักแข่งและผู้ฝึกสอนด้านการขับขี่รถยนต์ Porsche อีกด้วยนะครับ
กฎก็คือขอแค่ว่าไม่มีการแซงกัน แล้วก็ทิ้งช่วงห่างนิดนึงสักประมาณ สาม คันรถนะ เพราะว่าสูตรทางตรงที่เราใช้จริงๆมันก็อาจจะเกือบถึง สองร้อย
มันแล้ววันนี้ อันดับแรกเลยนะ ใส่หมวกกันน็อกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ โอ้ย แล้วน้ำมัน Super Power มานี่แรงจัดเลยอ่ะ กดออกโค้งที่มันได้อารมณ์มากวู้ เจ๋ง วู้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ขับ Porsche ในสนามช้าง ขอบคุณ Porsche Thailand ครับทำให้ฝันเป็นจริงได้วันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ขอบคุณนะครับ ที ดี ที Performance นะครับ โอ้โหมันมากอ่ะ ได้ขับตามลายของนักแข่งนี่มันแบบ โอ้โห เราได้รู้ลายเลยครับว่าจริงๆแล้วมันต้องเข้ายังไงที่ให้รถเราแบบไปได้เร็วที่สุด แล้วก็เสียการควบคุมรถได้น้อยที่สุด เบรกให้น้อยที่สุดนะครับ
รอบแรกกูก็
ตื่นเต้น
และขนาดที่เบาๆกูกูเข้าดีกว่าเสียเวลาเขา
จริงเหรอ
ย่างไก่แล้วครับ ย่างไก่แล้วครับ โอ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวก็หาย
น่าเสีย
มันจัดทำให้มันถ่ายรูปสวยๆดีให้สัตว์ลงรอบเดียวแล้วกลับมา
เดี๋ยวก็หายหมายถึงว่า ไม่ มันค้างอยู่ใน มันเขย่าเขย่าไง
ใช่มันค้าง
อยู่ในเทอร์โบแหละ
ไม่มีอะไร
แป๊บเดียวไม่มีอะไรพี่ ลองขับสักสี่รอบสักสี่รอบ
ให้มันเย็นก่อน มึงพากูกลับด้วยนะ แต่ทำไมพวกมึงเป็นคนแบบนี้วะรถกูควันขึ้นร้องกันเฮฮาเฮฮาเนี่ย
ไง เฮ้ยโห
คือจะบอกให้ว่า
ก็เมื่อกี้บอกว่ารถพี่ส้มไง ผมบอกแล้วว่ารถพี่
เวลาเราออกทริปอะเวลารถเสียมันสนุกทุกครั้งอะถ้าไม่ใช่รถเรา
<laughs> ได้ขับรถมันดั่งใจครับ การได้เอา Porsche ของตัวเองมาขับในสนามแบบนี้นะครับ ผมว่าได้เติมเต็มความฝันมาก ๆ เลย แล้วมี instructor นะครับที่เป็นนักแข่งระดับประเทศเนี่ยนะครับ มาขับนำให้เราได้ดูลาย ได้รู้อัตราเร่ง จุดเบรก จุดเลี้ยวตรงไหนนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ ขอบคุณ Porsche Thailand นะครับ ที่สร้าง Track Experience แบบนี้ และให้พวกเราได้มาแจมนะครับ ทริปนี้ต้องขอบคุณ Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียมจาก พี ที ที Station ครับ เพราะว่าเป็นน้ำมันเกรดพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ที่สุดแล้วในรุ่นนี้ และอยากจะบอกนะว่ามาตรฐานความแรงของเขาเนี่ยนะครับเป็นระดับโลก อันนี้อยากท้าให้ไปลองเลยครับ รับรองว่าติดใจแน่นอน วันนี้ก็เติมเต็มความฝันของพวกเราชาว Porsche ครับ ได้เอารถที่เรารักเนี่ยมาขับในสนามช้างอย่างเต็มประสิทธิภาพสุดยอดจริงๆ ทริปนี้ต้องขอบคุณ Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียมจาก พี ที ที Station ครับ ไปมั่วรถคนอื่นเหรอ
โหสุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ
เมื่อกี้เติมปตทมาแบบคันนี้มันแรงมาก
จริงอ่ะ
โอ้โห โคตรแรง
จริงเหรอแล้วเกาะเลยฮะ
โคตรแรงโคตรเกาะโคตรพุ่ง อยากจะขับต่อนะ แต่น้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปเติมปตทใหม่แล้ว